ครับและหลังจากนี้นะครับขอความกราบเรียนเชิญบรรดาท่านนะครับได้กรุณาให้เกียรติถ่ายภาพกับ2ชุดนะครับคือกับ14ภาคีการบริหารจัดการ1ชุดนะครับและกับผู้ที่ได้รับโล่เชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรอีก1ชุดนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาวสงขลาทั้งมวลต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ครับชุดต่อไปนะครับสำหรับผู้ได้รับ โล่เชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรเตรียมตัวนะครับ ครับขอบคุณครับชุดต่อไปนะครับเป็นผู้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรครับ ครับยืนกรุณายืนซ้อนกันได้เลยนะครับ ท่านที่ ส่วนสูงน้อยขอกรุณายืนข้างหน้านะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติครับ บัดนี้การประกอบพิธีจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติตามโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพระท่านประธานในพิธีนะครับพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผู้จัดการเสวนาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้สนับสนุนงบประมาณดำเนินการ14ภาคีคณะบริหารจัดการหัวหน้าและคณะทำงานทุกคณะทำงานในการสรรหาคนดีศรีสงขลาในการจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายเรียงความและแข่งขันตอบปัญหาทุกคณะและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้อย่างคับคั่งนะครับขอได้รับความขอบคุณนะครับจากคณะกรรมการจัดงานและขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับขอบพระคุณมากครับ ครับสำหรับท่านที่ได้รับโล่และเกียรติบัตรการประกวดเรียงความที่จัดโดยมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับรวม12คนนะครับ ให้ไปพบเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีนะครับด้านซ้ายที่ด้านโซฟานะครับ ขอความกรุณานะครับท่านได้รับเกียรติบัตรประกวดเรียงความและรับโล่นะครับ12ท่านนะครับ ไปพบเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีด้านโซฟานะครับขอบพระคุณมากครับ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ